สวัสดีค่ะ คืนนี้มุมเกษตรจะมาเลือกแคคตัสนะคะ เพื่อที่จะ เก็บเป็นพ่อพันธุ์วันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเก็บช่วงสายๆนั่นแหละนะคะ แต่ลืมนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ เพิ่งนึกได้นะคะ ก็เลยออกมาส่องดูว่าสามารถที่จะเก็บตัวไหนเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้บ้างนะคะ ตัวนี้สวยมากนะ แต่เสียดายมุมเกษตรปลูกเขาลงแปลงนะคะ เดี๋ยวจะลองหาดูนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างที่แบบ ไม่ได้ปลูกลงแปลง แล้วก็เขาเอ่อเราสามารถที่จะยกเขาไปเป็น ไปเป็น พ่อพันธุ์ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี วาย หนึ่ง นะคะ พี วาย หนึ่ง เดี๋ยวมุมเกษตรก็จะยกไปนะคะ ก็น่าจะเอา พี วาย หนึ่ง แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวต้องดูว่ามีกราติจูดไหมนะคะ อ่ะ ในแปลงมีเยอะเลยมืดหน่อยนะคะ พอดีโคมไฟ แบตจะหมดนะคะ ก็อาจจะมืดๆนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวนี้ อิชิโนไฮบริดซันนี่นะคะ ค่อนข้างเกสรค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยฟุ้งนะคะ ตัวนี้เป็นกราติจูดนะคะ อาจจะ เลือกกราติจูดแล้วก็ พี วาย หนึ่ง ไปเป็น แม่พันธุ์ในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอยกเขาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงจะถ่ายตอนที่ยกไปแล้วให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยเนาะ เอามาหลบผึ้งไว้ในบ้านนะคะ หรือว่าใครที่ที่โรงเรือนสามารถมีที่หลบก็เอาไว้ที่โรงเรือนก็ดีนะคะ จะได้ไม่ต้องยกไปยกมานะคะ กราติจูดเกสรเขาค่อนข้างที่จะฟุ้งนะคะ เป็นพ่อพ่อพันธุ์ได้อย่างดีเลยทีเดียว แต่ พี วาย หนึ่ง เนี่ยปกติเขาจะไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่นะคะ ก็ พรุ่งนี้จะพยายามตื่นเช้านะคะ แต่ว่าช่วงนี้นอนดึกเนาะ นอนดึกก็อาจจะตื่นสายเนาะ ถ้าใครที่คิดว่าตื่นสายเนี่ย ก็ควรที่จะเก็บเกสรเขาไว้นะคะ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็ควรที่จะยกต้นของเขามาแอบไว้นะคะ จะได้มี พ่อ จะได้มีพ่อไว้ผสมเกสรในวันพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราตื่นสายหรือว่าบางทีถ้าผึ้งเขารู้แหล่งแล้วเนี่ย เขาก็จะ ตื่นแต่เช้ามาเก็บเกสรนะคะ พอเราไปถึงเราก็จะไม่มีเกสรในการผสมแล้วนะคะ บ้านเลอะนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราก็แบบเก็บเกสรไว้ได้นะคะเนาะ ยังไงพรุ่งนี้ถ้ามุมเกษตรตื่นทันนะคะ จะไปถ่ายดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ถ้าตื่นสายเนี่ยก็อาจจะ ตอนผสมเกสรถ้ามีเวลาก็อาจจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะรอโอกาสต่อไปนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมา เก็บเอ่อแคคตัสนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ในวันพรุ่งนี้แค่นี้ก่อนนะคะ กราติจูดนะคะกำลังจะบานนะคะส่วนโลบิเบีย พี วาย หนึ่ง พรุ่งนี้เช้าประมาณตีสามตีสี่ตีห้านะคะเขาก็จะเริ่มแย้มนะคะแล้วก็บานสุดในช่วงบางบางต้นก็ช่วงสายๆนะคะบางต้นเช้ามาเขาก็บานสุดแล้วนะคะส่วนอิชินอฟนะคะเขาจะบานช่วงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะแล้วแต่แต่ละตัวอย่างตัวเมื่อกี้เป็นไฮบริดซันนี่เนี่ยเขาบานเกือบจะสุดแล้วนะคะแต่ตัวอิชินอฟกราติจูดเนี่ยเขากำลังจะบานนะคะเนาะอ่ะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ